สวัสดีฮะบอสฮะอนันทรภักดิ์ศรีตุรานนท์ฮะแห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ วันนี้บอสจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับหัวข้อ การกอดการสัมผัสกันเนาะหรือการแตะเนื้อต้องตัวที่ใช้เวลา 2-5 วินาที สามารถทำให้คุณมีอายุยืนยาวขึ้นได้ไหม สามารถทำให้คุณแข็งแรงขึ้นและมีความสุขได้ไหม วันนี้ฮะจากงานวิจัยนะที่บอสไปศึกษามาไปดูมาไปอ่านมา เขาบอกว่าได้จริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากอดเราสัมผัสเนาะเราแตะเนื้อต้องตัวกันใช้เวลา 2-5 วินาทีนะ ร่างกายของเราฮะจะหลั่งสารโดปามีนออกมาเป็นสารแห่งความสุขเนาะ ทำให้เรารู้สึกดีฮะ แล้วก็จะทำให้สารที่เกี่ยวกับการภูมิต้านทานต่างๆนะหลั่งออกมาด้วยที่เขาพิสูจน์มาแล้วก็มีหลายสารด้วยกันแต่สิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดที่ชัดเจนที่สุดให้คุณสังเกตตัวเองเลยนะ เมื่อไรก็ตามที่คุณกอดคุณสัมผัสคุณแตะเนื้อต้องตัวกันหรือเช่นจับมือกันคุณจะรู้สึกดี รู้สึกเขาเรียกอะไรนะไม่โดดเดี่ยวรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น รู้สึกหัวใจพองฟูขึ้นนั่นนี่คือความสัมผัสแรกนะแต่จริงๆแล้วร่างกายของเราได้หลั่งสารแห่งความสุขได้ปล่อยภูมิต้านทานดีๆต่างๆออกมาฮะ เพราะจากงานวิจัยนะเริ่มต้นด้วยตัวอย่างต่างๆนะที่เขามีให้กับเรานะเขาบอกว่าอย่างคนเราทั่วไปเนี่ยนะ จับมือกันนะถ้าไม่รู้จักกันจะไม่ค่อยคนเราเป็นคนไทยเนาะกาลเทศะบางทีการกอดการสัมผัสหรือการจับมือจะเป็นเรื่องที่แปลกๆหน่อย แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นวันนี้ฮะเขาบอกเมื่อเราเอื้อมมือไปสัมผัสกับใครก็ตามนะเราจะรู้สึกแปลกๆในใจฉะนั้นการวิจัยและการทดลองเขาเอาผ้าม่านมากั้นคุณนั่งฟากหนึ่งให้คนที่ทดลองนั่งอีกฟากหนึ่งและให้เราคิดในเรื่องที่ดีและเอื้อมมือไปจับผ่านผ้าม่าน เมื่อฝ่ายตรงข้ามจับนะ เขาอยู่หลังผ้าม่านพอจับปุ๊บเขาจะรู้สึกเลยนะเขาบอกเปอร์เซ็นต์ในการวิจัยมากกว่า 60% ที่รู้ว่า คนที่จับมือกับเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่คิดในทางที่ดีหรือไม่ดี ฮะมหัศจรรย์นะฉะนั้นวันนี้ความคิดของคนเรามันก็ไปถึงมือได้ด้วยนะ แล้วบางทีเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีคิดในโอ้ไม่ดีไม่ดีไม่แล้วยื่นมือผ่านผ้าม่านไปให้เขาจับเขาจะรีบปล่อยทันทีเลยนะ เขาบอกเขารู้สึกเลยว่ามือคนที่ยื่นมาคิดไม่ดี คุณเห็นยังนี่จากงานวิจัยนะก็บ่งบอกว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สึกและปล่อยออกไปคนที่เขาจับมือกับเราเขารู้สึกได้ งานวิจัยต่อไปนะเขาก็บอกว่าเด็กน้อยอ่ะ ที่พ่อแม่นะให้นมไม่ใช่พ่อ <laughs> ที่แม่ให้นมทาน จะมีสุขภาพที่แข็งแรงกว่าเด็กน้อยที่แม่ให้นมกระป๋อง เขาก็ดูว่ามันเป็นที่นมกระป๋องหรือมันเป็นที่นมแม่แต่ภาพองค์รวมมันเป็นที่นมแม่ด้วยและเป็นการสัมผัสที่เด็กได้รับการสัมผัสจากแม่ด้วยการกอดด้วยการอุ้ม มากกว่าเด็กที่ได้รับนมขวด และทำให้เด็กนะมีสุขภาพจิตที่ดี ถ้าเปอร์เซ็นต์นะเด็กที่ได้รับการดูแลจากแม่ได้รับการกอดและให้นมแม่จะมีสุขภาพจิตที่ดีกว่าเด็กที่ให้นมขวดและไม่ได้รับการกอดจากแม่ฮะ เรื่องสุขภาพจิตเรื่องสุขภาพกายนะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยก็รณรงค์ให้แม่ให้นมลูกเองฮะ หรือผลการวิจัยต่อไปคือเด็กที่โตมาสักหน่อยไปโรงเรียนเจอครู คุณครูเรียกเด็กคนนั้นมากอดลูบหัวแล้วก็พูดกับเด็กเนาะลูบหลังลูบไหล่แล้วก็บอกเด็กเธอเก่งมากเธอเยี่ยมที่สุด เด็กที่ได้รับการชมได้รับการกอดจากครู ได้รับการสัมผัสจากครู ส่วนมากจะเป็นเด็ก จิตอาสาทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้เป็นนะ แต่เขาจะช่วยเหลือครูคนนั้นนะต้องบอกว่าครูคนนั้นนะ <laughs> อย่างเต็มที่ คุณเห็นอะไรไหม นี่ไงความรู้สึกมันแบ่งปันกันได้ความรู้สึกดีๆมันสามารถถ่ายทอดทางอ้อมกอดการสัมผัสการลูบเห็นไหมลูบหลังลูบไหล่ทำให้เด็กคนนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเด็กที่ช่วยเหลือคนอื่นได้เมื่อช่วยเหลือครูก็ช่วยเหลือเพื่อนได้เพิ่มมากขึ้น จากการที่เขาเป็นคนเฉยๆนะ นี่จากงานวิจัยหรือแม้แต่กระทั่งคู่รัก เขาบอกว่าคู่รักนะเขาเอาคู่รักมา2คู่ให้ไปดูหนังโรแมนติก ก็ทีแรกเลยเขาจะให้นั่งจับมือคู่ที่1นั่งจับมือกันแล้วดูหนังโรแมนติกไปด้วยกัน คู่ที่2ไม่จับมือแต่ดูหนังโรแมนติกไปด้วยกัน10นาที แล้วหลังจากออกจากโรงให้คู่รักทั้ง2คู่นะ ไม่ให้คู่รักคู่แรกกอด กอดประมาณ20วินาทีแต่คู่รักคู่ที่2ไม่ได้กอด หลังจากนั้นเขาก็ทำกิจกรรมฮะให้คู่รักทั้งสองคู่นี้ผ่านกิจกรรมที่เครียดมากๆผลที่ออกมาคือคู่รักคู่แรกที่ผ่านการจับมือและกอดกันมาก่อนสามารถแก้ปัญหาความเครียดเหล่านั้นได้ รวดเร็วกว่าคู่รักที่ไม่ได้จับมือและไม่ได้กอดกันมาก่อนเห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่สารแห่งความสุขหลั่ง บอสบอกแล้วไอเดียเกิดความสุขเกิดความสุขเป็นประตูสู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่าย นี่คือการวิจัยนะ และยังมีวิจัยอีกว่าวันนี้นะประเทศปอร์โตริโกนะเวลาเขาไปทานกาแฟ เพื่อนกันไปทานกาแฟ1ชั่วโมงเขาจับมือจับแขนกอดกันไปกอดกันมาเนี่ยนะเพื่อนนะ180ครั้ง โอ้โห <laughs> ชาวฝรั่งเศสไปทานกาแฟ แตะเนื้อต้องตัวเพื่อนนะ แตะเนื้อคุยกันให้กำลังใจจับไม้จับมือ110ครั้ง โอ้โหก็เยอะนะชาวสหรัฐอเมริกาฮะไปทานกาแฟเหมือนกัน จับไม้จับมือกันประมาณ2ครั้ง <laughs> ส่วนคนอังกฤษฮะไม่จับเลยในเวลา1ชั่วโมงที่ไปทานกาแฟกัน ผลการวิจัยอันนี้ ไปเทียบกับ ผู้ที่มีอายุยืนยาวในประเทศต่างๆทั่วโลกปอร์โตริโกเป็นอันดับ6ฮะ ฝรั่งเศสเป็นอันดับ9นี่คือผลการวิจัยที่บอกว่าการแตะตัวกันหรือการกอดกันหรือการให้กำลังใจกัน มีส่วนนะ การวิจัยก็ไม่ได้ฟันธงมาชัดเจนแต่ก็มีส่วนทำให้คนในประเทศนั้นๆมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น และผลการวิจัยของการที่บอกว่าการกอดการสัมผัสมันทำให้เราชีวิตยืนยาวขึ้นจริงไหม ตามสถิติหรือการวางวิจัยหลายหลายงานนะรวบรวมกันแล้วบอกเลยว่าจริง จริงเลยแล้วเขาก็นำคู่รักนะเขาบอกว่าคู่รักเนี่ยนะหรือสามีภรรยาหรือเรานะกอดคนในครอบครัวเราหรือคนเรากอดเพื่อนเนาะแบบกาลเทศะ กอด4ครั้งต่อวันทำให้แค่รอดนะ <laughs> กอด10ครั้งต่อวันทำให้แค่ ผ่านไปดีนะ แล้วกอด10กว่าครั้งขึ้นไปจะทำให้เราเติบโตได้แปลว่าการกอดเนี่ยมันช่วยได้จริงๆคุณลองกอดสัตว์เลี้ยงก็ได้นะผลการวิจัยสัตว์เลี้ยงก็ใช่ คนในครอบครัวก็ใช่คนอื่นก็ใช่ บอสอยากเล่าจังเลยบอสเคยไปเข้าคอร์สหนึ่งเกี่ยวกับความเป็นผู้นำเนาะ คอร์สเนี้ยทำให้เรารู้จักตัวเองนะเขามีกิจกรรมมากมายเลยแต่กิจกรรมหนึ่งที่เขาให้เราร่วมกันทำก็คือ เขาให้คนประมาณ20คน20คนยืนอยู่วงกลมวงนอก20คนยืนอยู่วงกลมวงในเราจะมีวงกลม2วง และวงกลมวงนอกให้หันหน้าเข้าไปในวงกลม คนที่อยู่วงกลมวงในให้หันหน้าออกมานอกวงกลมเพื่อเผชิญหน้ากับคนที่ยืนอยู่วงกลมวงนอกเข้าใจนะ ทีนี้เราก็จะเผชิญหน้ากับเพื่อนตรงกันเป๊ะ20 คน 40 คนก็เป็น20 คนวงนอกและ20 วงใน ทุกคนจะหันหน้ามาเผชิญหน้ากัน แล้วเราก็ยิ้มให้กัน กิจกรรมนี้เขาให้ทำอะไร เขาให้เราพูดถึงความดีคนที่อยู่เบื้องหน้าเราเท่าที่เราจะทำได้ โอ้โหบอสอยากบอกว่าเวลาเขาพูดนะบอสนะตื้นตันใจบอสรู้สึกดีเขาจะบอกว่าคุณเป็นคนหน้าตาดีนะคุณเป็นคนดูฉลาดมากๆเลยคุณนี่เยี่ยมจริงๆเลยคนนี้สุขภาพดีนะจากสายตาที่ฉันมองนะคุณนี่ยอดเยี่ยมเขาจะพูดให้เรา พอเขาพูดให้เราเสร็จเราก็พูดให้เขาเช่นกันคุณก็เช่นกันคุณดูสูงใหญ่ดูดี